คือการลูดไพ่จากด้านบนมาอย่างนี้นะ
Everyone says the same shit, man. For the culture, something about Instagram, bando, bando. Boring.
โอเคก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะในครั้งนี้เราจะมาสอนยิงไพ่กันบ้างนะ โดยเป็นการยิงไพ่ออกจากหลังมืออย่างนี้นะ แล้วก็จะมีจากหน้ามือแบบนี้ คล้ายๆกันนะจากหลังมือแล้วก็หน้ามือนะ ปล่อยไพ่จากหลังมืออย่างนี้เรียกว่า back drop นะ ส่วนถ้าเป็นแบบ ธรรมดาอย่างนี้ก็เป็น drop ธรรมดาอย่างนี้นะ โอเคเพื่อนกันไม่เสียเวลาเราไป สอนกันเลยดีกว่า อย่างแรกคือปล่อยแบบหน้ามือ เราเรียนรู้ด้วยการ งอไพ่อย่างนี้ครับ แล้วก็ดีด เหมือนเราจะดีดไพ่ออกไปลักษณะอย่างนี้นะ ปล่อยตรงนิ้วโป้งนะ กดมาอย่างนี้ใช่ไหม ให้นิ้วชี้เป็นตัวดันไว้ เมื่อเราจะปล่อยครับ เราปล่อยตรงนิ้วโป้งเนาะ ก็ปล่อย แบบนี้นะ ปล่อยตรงนิ้วโป้ง อันนี้คือ drop ธรรมดานะ เมื่อเราเรียนรู้อย่างนี้นะ คือการงอไพ่เพื่อที่จะดีดให้มันปล่อยไปอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้ครับเรามาลองทำแบบหลังมือเนาะ หลังมือถ้าคนที่ยังไม่เคยทำนะ ทำแรกๆจะยากหน่อยนะ ต้องลองฝึกไปเรื่อยๆนะ ก็คืออย่างแรกครับ เราเอาไพ่ขึ้นมาบนหลังมือให้ได้ก่อนนะ โดยการถ้าจะง่ายๆเราก็ เบรกออกมา1ใบอย่างนี้นะ แล้วก็เอานิ้วชี้กับนิ้วก้อยครับ มาจับ ลักษณะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไอ้นิ้วกลางนิ้วนางก็งออย่างนี้นะ แล้วก็นิ้วโป้ง ช่วยจับประคองมาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วครับ คว่ำมือครับ พร้อมที่จะเอานิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยนะ ดันขึ้น อย่างนี้นะ เพื่อให้ไพ่มันมานอนบนหลังมืออย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วครับ เมื่อได้ลักษณะอย่างนี้เนาะ เราจะเลื่อนนิ้วชี้เข้าครับ แล้วก็ให้ไพ่ทรงตัวอยู่บนนี้เนาะ จากนั้นครับใช้นิ้วโป้งมาจับกับนิ้วก้อยสองฝั่งอย่างนี้นะ เมื่อได้ลักษณะอย่างนี้คือเราจะทำเหมือนเดิมเลย เหมือนกับทำหน้ามือเนาะ โดยการงอไพ่ครับ แต่ครั้งนี้เราจะปล่อยตรงนิ้วก้อยแทนเนาะ ลองปล่อยดูครับ คือถ้าคนทำแรกๆก็อาจจะยังปล่อยไม่ได้ อาจจะมาติดอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ คือ ท่านี้จำเป็นต้องลองฝึกบ่อยๆนะ ลองกะน้ำหนักนิ้วโป้งครับ ไม่ให้นิ้วโป้งกด แล้วบีบไปติดกับนิ้วชี้จนเกินไปนะ ใช้ลักษณะการกดลงมาอย่างนี้นะ เพื่อที่จะ ให้ไพ่ไม่โดนหนีบ แล้วก็ไม่เด้งออกจากมือนะ กดลงเปล่าๆนะ เนี่ยมันนิ้วโป้งเรากดลงอย่างนี้เนาะไม่ใช่กดเข้าไปอย่างนี้นะ เมื่อถึงจุดจะปล่อยนะนิ้วก้อยเราก็ปล่อย แบบออกห่างเพื่อมันจะได้เด้งออกนะ อีกวิธีหนึ่งนะคือการลูดไพ่จากด้านบนมาอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมสอนลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคือแค่งอขึ้นอย่างนี้เฉยๆนะแต่คืออันนี้คือเราจะใช้นิ้วโป้งครับลูดออกมาอย่างนี้นะแล้วเราก็จับใช้นิ้วชี้ครับกับนิ้วก้อยครับ เป็นตัวจับแล้วก็ อยู่ลักษณะอย่างนี้เลยเนาะแล้วเราก็พลิกมือครับพลิกมือพร้อมกับ ดันนิ้วกลางนิ้วนางตรงนี้ ขึ้นอย่างนี้ครับ พลิกมือกับด้านหลังนี้เนาะ ลักษณะไพ่มันก็จะ เหมือนไพ่มันจะหมุนนะทุกคน หมุนอย่างนี้เนาะ โอเคแล้วก็ชูด โอเคก็คงประมาณเท่านี้เนาะสำหรับ สอน drop ไพ่แบบทั้งสองแบบนะคือ back drop แล้วก็แบบ drop แบบธรรมดานะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะพูดคุยคอมเมนต์อะไรไว้ได้นะอยากให้สอนอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะถ้าผมทำเป็นหรือว่าทำเก่งนะก็จะมาสอนให้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ